นี่อยู่บ้านแล้วนะครับผมเมื่อกี้ไปเครื่องเขียวมานะครับ วันนี้ <laughs> ตา <laughs> เดี๋ยวนี้นะผมก็คือ เดี๋ยวนี้มีคุณตาสมพงษ์นะครับคุณพ่อของผมเองมีงานด่วนนะครับก็คือ เสโดนตานะครับ
คุณตา
ใช่นะครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ เรามีงานด่วนเนาะ วิธีการเส้นแซนโดนตานะครับ อยู่ที่บ้าน ใช่ครับผมวันนี้มีแซนโดนตาอยู่ที่บ้านนะครับผม อยู่น้องกะละมังนะครับตอนนี้อยู่ที่ บ้านของเรานะครับผม ไอ้เจ๋ย เจ๋ยนะผม นี่จะพาน้องช้างไปด้วยไหม
ต้องช้างไม่ได้ไป
เนาะ เอาทำไมเป็นทำไมเป็น
เพราะว่าเราเส้นเฉพาะอยู่ในบ้านครอบครัว
เส้นเฉพาะอยู่ในบ้านนะครับผมวันนี้คือเรามีเซโดนตาอยู่บ้าน
ใช่
เดี๋ยวเอาขวด เอาขวดลงหน่อยคุณตา เอาขวดออกก่อนนี่ผมก็คือ เรา
เส้นเมื่อเช้า
ของเส้นเมื่อเช้านะครับของเส้นเมื่อเช้าที่ศูนย์คดนะครับผม คุณตาถอดเสื้อเลยนะผมอากาศร้อนนะครับผม มานั่งทำอะไรนี่นั่งเฝ้าช้าง
นั่งเฝ้าเล่นอยู่นี่
งง ผม ดูนะผม นี่คุณตาบอกว่ามีงานด่วนนะครับก็คือ มีเซโดนตานะครับวันนี้ มีเซโดนตาอยู่บ้านนะครับก็ไม่ได้พาช้างไปนะผม สวัสดีทุกท่านเลยนะผม ก็คือกลับมาบ้านแล้วนะผมคือมาเอาอาบน้ำให้น้องน้ำฝนนะครับก็คือ ชุบแป้งทอดแล้วนะครับตอนนี้ น้องสงกรานต์ก็หลับปุ๋ยนะครับผมน้องสงกรานต์ก็หลับ สงกรานต์ก็หลับอยู่ฝั่งทางนี้นะผมใน จุ้ย สงกรานต์หลับอยู่นะครับผม ทำไมท่าหลับเท่แท้ ทำไมท่าหลับหนูเท่แท้ แม่ไม้ทองก็ยืนเฝ้านะครับผม วันนี้เรามีแซนโดนตาอยู่บ้านนะครับก็คือเดี๋ยวจะไลฟ์สด ในช่วงเย็นกี่โมงครับคุณตา ประมาณ3 โมง 4 โมงเนาะ ทำอะไรกัน น้ำฝนทำอะไร <laughs> ลุกแล้ว อาบน้ำให้นะผมชุบแป้งทอดแล้วเรียบร้อยนะครับผม วันนี้เรามีเซโดนตาอยู่บ้านนะครับก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดในช่วงเย็นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทำไมคุณตาเซ็กซี่จังเลยวันนี้ เซ็กซี่มากนะครับผม
ร้อนอากาศร้อน
อากาศร้อนนะครับถอดเสื้อเลยนะผม
อากาศร้อน
พร้อมที่จะอาบน้ำ
ใช่
เซ็กซี่ครับเซ็กซี่มากเลยพ่อคุณพ่อผมเนี่ย ครับผม คือวันนี้เรามีงานนะผมก็คือแซโดนตานะครับอยู่บ้าน ก็คือเส้นบูตา เส้นบูชาบรรพบุรุษนะครับก็คือปู่ย่าตาทวดนะผม ก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับว่า ครอบครัว ของเรานะผมมีลูกหลานกันกี่คนนะผมเดี๋ยวก็จะแนะนำด้วย คุณตา ลูกหลานคุณตาชื่น ลูกหลานคุณตาคุณปู่ของผมนะครับก็มีเยอะเลยนะผม คุณตาทวดนะครับคุณตาทวดของผมนะครับก็คืออายุ97ปีนะผมยัง ท่านยังอยู่นะครับ นี่ก็ดู น้ำฝนชุบแป้งทอดนะครับผม สาวกะละมังชุบแป้งทอดเพิ่งอาบน้ำให้นะครับผม ก็แล้วก็มีเรื่องที่ต้องแจ้งนะผมก็มาแจ้งในไลฟ์สดในเมื่อกี้เลยนะครับผม คัน น้ำฝนคิดถึงพ่อแม่ FC หรือเปล่าเดี๋ยวพร้อมที่จะแสดงนะครับผมก็คือช่วงบ่ายตอนนี้ก็ 12:40นะผมคือเที่ยง40แล้วก็บ่ายโมงครึ่งก็จะนำช้างไปแสดงนะผมก็คือน้องฝนเข้าช้างแสดง ก็ต้องพาไปแสดง แต่ไม่รู้ว่าจะมีแขกหรือเปล่าครับถ้าวันไหนไม่มีแขกก็จะเป็นวันที่ว่างนะครับผมก็คือแขกมาท่องเที่ยวนะครับ สาวน้อยชุบแป้งทอด ก้นอันมหึมา จับก้นหน่อย พ่อจับก้นหน่อย จับดากหน่อย <laughs> จับดาก ผม โอเคนะผมก็เย็นนี้นะผมก็มีแซโดนตาอยู่บ้านนะครับสำหรับท่านใดที่อยากรับชมนะครับผม อยากร่วมกิจกรรมกับเรานะผมก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับในช่วงเย็น นะช่วงเย็นนะครับผมเย็นนี้นะครับก็ท่านใดที่อยากจะมานะผมอยากจะรู้จักหรือว่าอยากจะเห็น วิธีการแซนโดนตาแบบชาวกวยชาวสวยแล้วนะผมชาวควานช้างของเราเลยนะผมก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดในช่วงเย็นให้ดูนะครับผมในประมาณ กี่โมงครับคุณตา 4-5 โมง 4-5 โมงนี่4 โมงใช่ไหม ประมาณ5 โมงเย็น4 โมง 5 โมงเย็นนะครับผม ก็เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่า ครับผมว่าวิธีการเส้นแบบชาวบ้านเราเนาะจะเป็นยังไงนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่า ครอบครัวของ นะผมคุณตาคุณปู่ทวดเรานะผมมีลูกหลานกันกี่คนนะผมนี่ผมจะได้เห็นแต่ ถ้าผมก็เสียดายนะครับว่าจะพาน้องน้ำฝนไปด้วย อยากแค่น้องน้ำฝน เส้นด้วยเหมือนกัน เส้นบูชานะผมเส้นบูชาแม่ น้องกะละมังเส้นบูชาแม่นะผมเดี๋ยวจะ ผมจะจัดกิจกรรมในช่วงเย็นนะครับผม ไงนะผมทักทายนะผม คิดถึงทุกท่านเลยนะครับ กรู กิ๊กริ้ว ไปไหนไปด้วยสวัสดีพี่หนูด้วยนะผม ตอนเย็นนะผมมี จะไปเส้นนะครับก็คือ แชร์โดนตานะครับที่หมู่บ้านเราที่ของครอบครัวเรานะครับผมก็ ถ้าผมมาได้นะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดในช่วงเย็นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม เรารับชมกันนะครับแบบจุใจเลยนะผม มีประทัดมีอะไรเต็มเลยนะผมเตรียมพร้อมที่จะวิ่งหนี <laughs> โอ้ยน้ำฝนโชว์ดาก น้ำฝนโชว์ดาก ทำท่าอะไรนะน้ำฝน โอเคนะผมก็ ทีนี้นะผมเจอกันที่บ้านเราเดี๋ยว ผมก็เตรียมพร้อมที่จะแสดงก่อนนะครับผมไว้เจอกันในช่วงเย็นนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคนสวยได้กินกล้วยยัง ได้รับประทานแล้วนะครับผมได้รับประทานแล้วเอามาให้น้องช้างรับประทานแล้วนะครับ ท่านใดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับอาหารนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ มีงานอะไรคะ คุณตาครับมีงานอะไร คุณตาครับมีงานอะไรครับคุณแม่โกโก้ถามพี่โกโก้ถาม
โอ้เป็นงานเส้นดวงตาบรรพบุรุษของเรานี่แหละครับ
เซนดวงตาบรรพบุรุษของเราเนาะ
ใช่
คุณแม่อะไรทอง <laughs> เดี๋ยว มาโยนยาคุณแม่อะไรทองก่อนนะครับผม ร้องเอ็งเอ็งเอ็งแล้ว คือสิหิวขนาดโอ้แม่อะไรทองนี่ คือวันนี้นะครับคุณแม่โกโก้นะผมก็มีการแซโดนตา ของครอบครัวเรานะครับผม ของครอบครัว ของเรานะครับผมก็คือเราก็ต้องนะครับจัดแล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ท่านได้ชมกันนะครับในช่วงเย็นนะครับผม อ่ะกินก่อนเลยกินอ้อยก่อนเลย เอาขวัญเมืองกินด้วย เอาให้ทุกเชือกนะผม ไม่น้อยหน้ากันนะครับ เชือกใดร้องก็ต้องให้กินนะผมอ่ะรับประทานข้าวเร็วครับไหนเร็ว ใส่หัว อ้าวสวยๆรอๆครับเร็ว อ่ะกินนะผมเต็มอิ่ม ขวัญเมือง อ๋ออดด้วยเอ้าทำไมครับพี่หนูดื้อทำไมครับพี่นุช เดี๋ยวมารับชมนะครับก็ นะผม นี่มีเซโดนตาของครอบครัวเรานะผมก็ ท่านใดที่อยากจะมาชมนะครับผมอยากจะรับชมนะครับก็จะมีช่วงเย็นนะครับ4 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ท่านได้ชมกันนะครับสำหรับครอบครัวของเรานะครับผมนี่ แต่อยากจะพาน้องกะละมังไปด้วยนะครับผมแต่ เผอิญนะใน FC มีประทัดนะผม เนาะเดี๋ยวกลัวน้องน้ำฝนวิ่งนะครับผม เขาเรียกว่าจุดประทัดเนาะ เสียงพลุเสียงอะไรนะผมเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะพาน้องกะละมังมาเส้น มาไหว้แม่นะผม บูชาแม่ <laughs> โอ้เอาหัวไปนู่นแล้ว โอ้แล้วผมมา ไม่น้อยหน้ากัน ไม่น้อยหน้ากันอ่ะกินหญ้าก่อนน้ำฝน นะผมเดี๋ยวว่า ให้รักไม่เท่ากันเดี๋ยวว่ารักไม่เท่ากัน <laughs> เพิ่งถึงที่พัก6 โมงกี่ โอ้ไม่เป็นไรครับพี่หนูดื้อแล้วผมเดี๋ยว มาผมก็ ไลฟ์ชมไลฟ์เราก็จะเก็บไลฟ์สดไว้อยู่นะครับคุณพี่หนูดื้อก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็แม่ FC ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับกับท่านใดที่พลาดนะผมก็มาร่วมนะครับมารับชมด้วยกันนะครับผม มารับชมด้วยกันนะครับช่วงเย็นนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับช่วงเย็นนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีท่านเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ